ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ด้านที่เป็นดวงดีก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานะที่มีความมั่นคงนะครับ มีภาวะผู้นำสูงมากๆ ต้องเอาตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะ คุณน่าจะนำไปใช้บริหารจัดการเรื่องต่างๆได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แล้วก็มีความสำเร็จที่โดดเด่นได้ด้วยนะครับนะความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดูดีทีเดียวนะครับ บางคนนี่อาจจะถ่านไฟเก่ากลับมาคุก็ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับคนที่ห่างหายกันไปนานนะ เป็นช่วงที่ดี และก็มีเรื่องของความสำเร็จบางอย่าง มีความสุขสบายนะ มีทางเลือกเยอะแยะนะครับ มีคนคอยสนับสนุน มีแบ็กอัพเพียบนะ มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีไม้ลายมือนะครับ ถ้ามีความสามารถอะไรที่โดดเด่น นำมันออกมาใช้ นำมันออกมาแสดงให้คนได้ประจักษ์กัน ให้คนได้ยอมรับบ้างนะ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ชีพจรอาจจะลงเท้า อยู่ไม่ค่อยติดที่ไปโน่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก็ ถ้าคุณมุ่งมั่นทุ่มเททำอะไรแบบจริงจังนี่สัปดาห์นี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับงั้นก็ขอให้เตือนตัวเองเอาไว้นะครับว่าทำอะไรขอให้ทำจริงจังนะอย่าทำเป็นเล่น แล้วก็เอาจริงกัดไม่ปล่อย มีโอกาสประสบสำเร็จสูงนะถ้าเป็นด้านดวงร้ายก็อาจจะมีข้อเสียก็ตรงที่คุณมักจะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสัปดาห์นี้นะ ไม่ค่อยนิ่งครับนะนอกจากต้องเดินทางไปโน่นไปนี่บ่อยก็อาจจะมีอะไรที่มันพลิกผันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดนะก็ ระวังเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับการเดินทางนะมีเกณฑ์เดินทางแต่ว่าก็ต้องระวังว่าอาจจะมีปัญหาได้นะ มีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกคนเบียดเบียนได้นะครับอย่ายอมคนอื่นมากเกินไปนะระวังเรื่องของความขัดแย้งอย่าไปในที่ที่มันมีความชุลมุนวุ่นวายนะครับพวกที่อโคจรทั้งหลายคนทะเลาะกันอย่าเข้าไปยุ่งนะระวังโดนลูกหลงนะครับหรือถ้าเป็นสาเหตุเป็นตัวตั้งตัวตีไปทะเลาะเบาะแว้งไปขัดแย้งกับคนอื่นระวังจะขาดอิสรภาพนะครับบางคนนี่ถึงขั้นติดคุกติดตารางได้ต้องระวังเรื่องพวกนี้หน่อยนะ ด้านความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนโสด มีโอกาสที่มีคนเข้ามานะครับแต่เป็นคนที่เรียกว่ายังไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่มาแล้วก็ไปนะหรือมีเรื่องของ ความอีโก้เชื่อมั่นตัวเองสูงจนเกินไป ตัวคุณเองนี่ก็อาจจะค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองเหมือนกันนะครับโอกาสที่จะไปกันนี่อาจจะยากนิดหนึ่งบางคนอาจจะถ่านไฟเก่าออกกรรมคุนะก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ช่วงนี้น่าจะไปโฟกัสเรื่องงานซะมากกว่าไม่ค่อยมีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้ส่วนคนมีคู่แล้วก็ถือว่า คู่ของคุณก็ดูอยู่ไม่ค่อยติดที่นะครับระวังการขัดแย้งและการอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับนั่นคือปัญหาที่ต้องระวังสำหรับสัปดาห์นี้ของคนเกิดวันพฤหัสนะ แล้วก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับจะมีปัญหาได้ สุขภาพก็ต้องระวังเรื่องสายตานะครับแล้วก็อาจจะเจ็บตามเนื้อตามตัวได้นะอย่าระวังเนี่ยเรื่องของความขัดแย้งนี่แหละ นอกนั้นก็ถือว่าแข็งแรงดีครับ